สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะพิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถที่ขายดีติดอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มี Altis ให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ กว่าคันเลยนะคะ มีตั้งแต่ปี สิบสี่ ถึงปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้ามีทั้งเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ หรือ หนึ่งจุดแปด S Sport หนึ่งจุดแปด บี นะคะ เข้ามาใหม่ๆ ทั้งรูปแบบเลยนะคะ คุณลูกค้า แต่สำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันนี้นะคะ และจะรีวิวให้คุณลูกค้าดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของธนาคารเท่านั้นนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจอนุมัติภายในวันนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปพิกแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ยางปี สอง พันสิบเก้า นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจกนะคะ พับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกด้านข้างมาให้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตรงกระจกนะคะ จะเป็นคาดโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้นะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของโซนด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วให้สองใบนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้โทนสีครีมตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทูโทนภายในนะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้สองคู่หน้านะคะ คุณลูกค้า ภายในอัลติสคันนี้นะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอดี้โทนสีครีมนะคะ ภายในนะคะ จะเป็นทูโทนนะคะ สีครีมนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังของเขากว้างขวางมากนะคะ นั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ายิ่งกว่านั้นนะคะ ราคาของเพชรยนต์นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงด้วยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบหก ไปใช้งานอีกนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่แสนสองเองนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งไม่เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ การใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสวยนะคะ การใช้งานแบบ สำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้แบบใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ คุณลูกค้าลึกลงจะเป็นพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสามารถวางกระเป๋าเดินทางและสินค้าต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะ น็อตเดิมไม่ไขนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้าเป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะ คานตรงเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยทุกอย่างเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีนะคะ จากโรงงานนะคะ น็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยไขแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีทุกตัวนะคะ คุณลูกค้า น็อตทุกตัวเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ ซีลเดิมทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยใครได้ไปคุ้มนะคะ ภายใน ห้องเครื่องของเขานะคะ ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้าเป็นเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในห้องเครื่องสะอาดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้ารถของเรานะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถเดิมๆเลยคุณภาพแบบคัดเกรดแน่นอนนะคะ รับประกันได้ค่ะ